เพื่อนๆเห็นป้ายไหมคะ แทบมองไม่เห็นเลยเนาะ ตรงนี้เรียกว่าคอเขาค่ะ พอดีโอต้องรอเรือประมาณชั่วโมงกว่าๆ เลยขับรถมาแวะขนอมแป๊บหนึ่ง ใช้เวลาเดินทางแค่ 20 นาที โซนนี้ก็จะมีร้านอาหารหลายร้านเลยนะคะ รอบนี้โอก็เลือกที่จะนั่งในคาเฟ่ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเค้กขนมหวานกับช็อกโกแลตอร่อยๆ ให้เจ้าอ้วนของเราด้วย ส่วนคุณแม่ก็สั่งกาแฟมาจิบเอา ดูเจ้าอ้วนกินนักเก็ตอย่างมีความสุขเลย นั่งเล่นเพลินๆใกล้จะหมดเวลาโอก็เลยขอมาเก็บภาพบริเวณโซนทะเลและร้านอาหารนะคะ บรรยากาศริมทะเลก็จะชิลๆแบบนี้ค่ะ รอบที่แล้วโอมานั่งกับน้องสาวนะคะ ก็สั่งเบียร์จิบกันตรงนี้
ก็ฟินมากๆเลยค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงพลบค่ำเนาะ ก็จะเปิดไฟสวยมากๆเลยค่ะ คือชิลมากตรงนี้ เราก็สั่งกับแกล้มมากินกับเบียร์ โม้ยาวไปหน่อย ถึงเวลาต้องไปขึ้นเรือกลับเกาะสมุยแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขนอม